เทศบาลเมืองมหาสารคามตรวจหาเชื้อโควิด-19 พนักงานเทศบาลเมืองมหาสารคาม โดยวิธี Antigen Test Kit หรือ ATK เพื่อเฝ้าระวังการระบาดโควิด-19 เชิงรุก เมื่อวันที่ 18 ตุลาคม 2564 เวลา 13:30 น.ณ ลานจอดรถดับเพลิงเทศบาลเมืองมหาสารคาม นายภาคิน ติระพงศ์ไพบูลย์นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม พร้อมด้วยรองนายกเทศมนตรี ปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการเทศบาล พนักงานเทศบาล และพนักงานครูเทศบาล รับการตรวจหาเชื้อโควิด-19 โดยมีเจ้าหน้าที่ศูนย์แพทย์บูรพาบริการตรวจคัดกรองโรคโควิด-19 แบบ Antigen Test Kit หรือ ATK เนื่องด้วยสถานการณ์ปัจจุบันของตำบลตลาด อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม ยังพบผู้ป่วยยืนยันโควิด-19 รายใหม่เป็นจำนวนมาก เพื่อเฝ้าระวัง ป้องกัน และควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 สร้างความมั่นใจ และความปลอดภัยให้ประชาชนผู้มาใช้บริการและพนักงานเทศบาลเมืองมหาสารคาม ทั้งนี้มีผู้รับการตรวจทั้งสิ้น 157 คน ผลตรวจเป็นลบทุกราย อย่างไรก็ตาม ตามมาตรการเพื่อความปลอดภัยมากขึ้น อาจจะมีการตรวจซ้ำในรายที่มีความเสี่ยงสูงภายใน 3 วัน และต้องขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด โรคโควิด-19 ป้องกันได้ อยู่ห่างไว้ ใส่แมสป้องกัน หมั่นล้างมือ แจ้งข้อมูลผู้ป่วย กลุ่มเสี่ยง ตอบข้อซักถาม เขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม โทร 083 534 9516 หรือ 043 712 076 สายด่วนโควิด-19 มหาสารคาม โทร 095 180 7712 หรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุข หรือสถานที่บริการสาธารณสุขใกล้บ้าน